เหตุการณ์ที่น่าสนใจและเป็นเรื่องมากคือการเลือกผู้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพปี 2025 ที่กำลังเกิดขึ้นในนอร์เวย์ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและมีความสำคัญต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและนอร์เวย์ความสนใจและความตื่นตาตื่นใจเกิดขึ้นเมื่อคณะกรรมการโนเบลนอร์เวย์ยืนยันว่าพวกเขาเลือกผู้รับรางวัลไว้แล้วซึ่งทำให้นักการเมืองในนอร์เวย์ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นถ้าโดนัลด์ ทรัมป์ไม่ได้รับรางวัลนี้ คณะกรรมการโนเบลนอร์เวย์ได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าพวกเขาเลือกผู้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพปี 2025 ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วซึ่งเป็นการเลือกที่มีความสำคัญและมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผู้เชี่ยวชาญและผู้สังเกตการณ์ชาวนอร์เวย์เชื่อว่าการเลือกนี้เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายและมีความเป็นไปได้น้อยที่ทรัมป์จะได้รับรางวัลแต่ถ้าเกิดเป็นเช่นนั้นก็อาจทำให้เกิดความกังวลในสหรัฐว่าผู้นำสหรัฐจะตอบสนองอย่างไรต่อการถูกมองข้ามอย่างเปิดเผย นางสาวคิสตี้เบิร์กสเตอร์ผู้นำพรรคสังคมนิยมฝ่ายซ้ายของนอร์เวย์ที่เป็นผู้เตือนว่าควรเตรียมพร้อมรับมือทุกสถานการณ์กล่าวว่าโดนัลด์ ทรัมป์กำลังนำสหรัฐไปสู่ทิศทางที่รุนแรงสุดขั้วทำให้เกิดความกังวลและความไม่แน่นอนในสหรัฐการมีประธานาธิบดีที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จและมีการปฏิบัติที่รุนแรงทำให้เราเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่างซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่ควรติดตาม แต่ทั้งนี้ความเป็นอิสระของคณะกรรมการโนเบลนอร์เวย์ก็ได้รับการยืนยันว่าพวกเขาเป็นองค์กรอิสระและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลนอร์เวย์แต่ก็มีความกังวลว่าทรัมป์จะทราบเรื่องนี้หรือไม่และว่าจะตอบสนองอย่างไรต่อการไม่ได้รับรางวัล นายทรัมป์ได้พูดมานานแล้วว่าเขาเชื่อว่าตนเองควรได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพซึ่งเป็นเกียรติที่เคยตกเป็นของอดีตประธานาธิบดีบารัก โอบามาแต่ก็มีรายงานว่าทรัมป์ได้โทรศัพท์หาเยนส์ สโตลเทนเบิร์กรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของนอร์เวย์และอดีตเลขาธิการเนโตเพื่อสอบถามเกี่ยวกับรางวัลโนเบลและก็ได้กล่าวอ้างว่าเขาได้หยุดสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด 7 ครั้งและบอกเหล่าผู้นำโลกว่าใครๆก็บอกว่าผมควรได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ นายอาริล เฮิร์มสตัดหัวหน้าพรรคกรีนของนอร์เวย์กล่าวว่าความเป็นอิสระของคณะกรรมการโนเบล ทำให้รางวัลนี้มีความน่าเชื่อถือซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ทรัมป์สนับสนุนข้อตกลงหยุดยิงล่าสุดระหว่างอิสราเอลและฮามาสแต่ก็มีความเห็นว่าการมีส่วนร่วมที่ล่าช้าไม่สามารถลบล้างการสนับสนุนความรุนแรงและความแตกแยกได้ นายคริสเตียนเบิร์กฮาร์วิเคนผู้อำนวยการสถาบันโนเบลเนอร์กล่าวว่าการตัดสินใจเลือกผู้รับรางวัลเป็นไปโดยไม่อิงการเมืองและยืนยันว่าการตัดสินใจเป็นไปในการประชุมคณะกรรมการโนเบลครั้งล่าสุด นายฮารานสแตงเฮลคอลัมนิสต์และนักวิเคราะห์ของหนังสือพิมพ์การ์เดียนกล่าวว่าการตอบโต้ที่อาจเกิดขึ้นถ้าทรัมป์ไม่ได้รับรางวัลอาจมาในรูปแบบต่างๆเช่นการขึ้นภาษี tariffs การเรียกร้องให้เพิ่มเงินสมทบเนโตหรือแม้กระทั่งการประกาศให้นอร์เวย์เป็นศัตรูแต่ก็มีความรู้สึกว่ามันอาจเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายและยากที่จะอธิบายให้ทรัมป์เข้าใจว่าคณะกรรมการโนเบลเป็นอิสระโดยสิ้นเชิง นายสแตงเฮลกล่าวต่อไปว่าถ้าทรัมป์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปีนี้จะเป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่สุด ในประวัติศาสตร์ของรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ติดตามข่าวต่างประเทศได้ที่ https://www.thairath.co.
th/news/foreign ที่มา The Guardian https://www.theguardian.com/world/2025/post/09/norway-brace-for-Trump's-reaction-if-he-does-not-win-Nobel-peace-prize.